ลุยป่าไผ่เข้ามาอีกแล้ววันนี้ ฝนไม่ตกก็จะแห้งหน่อย มาถางป่า ถางหญ้าคา ออกจากต้นไม้นะครับ ต้นยางนา แบบให้หงิกงอเป็น lumpy skin เลยครับ กระท้อน สงสัยต้องปลูกกระท่อมแล้วมั่ง ดูใบกระท้อนนี่ครับ เป็นงัวเป็นโรค lumpy skin เลยไหม ต้นยางนาครับ อายุประมาณสักสิบกว่าปี โตเร็วเหมือนกันครับ ขนุน ตอนแรกมันก็อยู่ห่างกันอยู่นะพอมันโตขึ้น มันคลุมกันหมดเลย ตั้งใจไว้ว่าจะ ลอกคลองอันนี้ให้กว้างๆหน่อยครับ ลอกคลองส่งน้ำให้กว้างหน่อย แล้วก็ จะทำกระท่อม ทำกระท่อมค่อมตรงนี้ นอนรับลมจากทุ่งนาเย็นๆครับ จะทำกระท่อมตรงนี้แหละ ตรงนี้จะลอกออกให้มันกว้างๆหน่อย เลี้ยงปลา คิดเอาไว้ครับ ดูผลงาน รกจริงๆยะคา ฝนมืดมาอีกแล้ว มาถางป่า ถางหญ้าคา ออกจากต้นไม้นะครับ ต้นยางนาปลูกอะไรไว้ก็ไม่โตเลยหญ้าคามันขึ้นคลุม แบบให้หงิกงอเป็น lumpy skin เลยครับ มา ถางป่า เคลียร์ หญ้าที่รกๆออกจากต้นไม้ครับ จากกล้วย จากมะม่วง ให้เข้ามาถางหญ้าคาออก หญ้ามันรก ลุงก็ มาพรวนดิน ต้นกล้วย ต้นน้อยหนาที่ปลูกไว้ครับ เอาหญ้าเอาวัชพืชออก มันจะได้งามๆหน่อยครับ หน้าฝน ได้งานอยู่วันนี้ได้งานอยู่ ไม่แดดแต่ร้อนอบอ้าวครับ ร้อนอบอ้าววันนี้โอ้ ร้อนร้อนจะเป็นลม แดดแรง เฮ้ยถางหญ้าได้หน่อยเดียว แดดร้อนมากครับ เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกอยู่แล้ว ร้อนอยู่ครับ เสร็จงานวันนี้ มันอบอ้าวฝนจะตกอ่ะฝนมันไม่ตกมา มืดอยู่นะครับมืด ท้องฟ้ามืดอยู่แล้วไม่ น่าจะมีฝนนะแต่ก็ไม่มี แดดสลับออกมา อ่า โอ้ จบครับวันนี้ ปิดทริปปิดทริป สวัสดีครับผม